มาเด้อครับ มากินอ่อมไก่นำกันเด้อครับ มื้อนี้อ่อมไก่บ้านครับ ใส่ผักชี ใส่ต้นหอมแบบบ้านๆ นี่แหละครับ ไฟกล้าๆ ดีขนาด หม้อกระทะครับ ค้างไฟลงไปเลย แล้วก็จะมาคั่วพริกแห้ง หัวหอมแดง กระเทียม ตะไคร้ครับ ลงไปคั่วมันหอมๆ เลย ให้มันมีกลิ่นหอมๆ ไก่บ้านนะครับ มื้อนี้แบ่งเฮ็ด ไก่ก็ตัวงามอยู่ แบ่งเฮ็ดครึ่งหนึ่งก็พอมื้อ อ่อมไก่แบบนี้ก็หอมดีอยู่เด้ครับ จั่งไปลองเบิ่งเด้อ เนื้อไก่ลงไปเลย ให้มันคั่ว มันมีกลิ่นหอมๆ ตัวกลิ่นกระเทียม กลิ่นตะไคร้ มันจะซึมอบเข้าไปกับกลิ่นเนื้อไก่นี่แหละครับ พอมีกลิ่นจักหน่อย ถ้ามันสิไหม้ก็หยอดน้ำจักหน่อยครับผม บ่ต้องหยอดหลาย ลงไปนิดนึง แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสครับ เพราะผมเฮ็ดอาหารผมมักใส่ผงปรุงรส ผมว่ามันบ่ได้ปรุงเพิ่มอิหยังหลายครับ ผงปรุงรสก็ช่วยได้อยู่ครับ ผงปรุงรสลงไป บรรยากาศแบบนี้ฝนยังได้มาตกรินช่วงนี้เนาะครับ แม่นบ่ ห้ำเข้าแล้วครับช่วงนี้ <laughs> เข้าก็ถอกก็เหลืองแล้ว โอ้ กลิ่นหอมห่วยๆ ครับ น้ำร้อนๆ แล้วก็คนเลยครับบัดนี้ เฮ็ดแบบนี้ผมว่ามันบ่มีกลิ่นคาวแหมครับ มันมีแต่กลิ่นหอมสมุนไพร เฮ็ดคือกันบ่ครับ เฮ็ดสูตรนี้บ่ ถ้าผู้ใดบ่ทันเฮ็ดค่อยไปลองเบิ่งเด้อครับเด้อ เพื่อผมสิว่ามันหอมคือกันกับผมบ่ หอมกระเทียม หอมตะไคร้ รวนจนไก่มันสุกจนน้ำแปะแห้งเลยแหละครับ ค่อยมาเติมน้ำใหม่ คั่วให้มันแบบนี้แหละครับ มันยังหอมดี น้ำจนแปะแห้งเลยนี่ หยอดลงไปเพิ่มครับ บัดนี้น้ำ มาอ่อมไก่ครับ ใส่ผักชีลาว ต้นหอมแซ่บๆ แล้วครับ กระเทียม พริกแห้ง หัวหอมแดง ตะไคร้ครับ ลงไป หัวหอมแดง โอ้ ใส่อ่อมแบบนี้ก็หวานๆ แหละครับ หัวหอมแดงก็ได้ หอมๆ หวานๆ เดี๋ยวจะมาปรุงเครื่องกันเลยครับทีนี้ น้ำปลา ผงนัวครับ ขาดบ่ได้ น้ำปลาร้า นัวๆครับน้ำปลาร้า ข้าวคั่วครับจักหน่อย โอ้หอมห่วยๆครับบัดนี้ คนเครื่องปรุงเข้ากันแล้วผักลงไปเลยครับบัดนี้ ผักชีลาวหอมๆ แล้วก็ต้นหอมครับผม ต้นหอมลงไป ผักอีตูครับขาดบ่ได้เด้ลงไปพร้อมกันเลยผักเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วครับผักอีตูลงไปขาดบ่ได้ก็หมักเผ็ดครับลูกโดดโรยลงไปด้วย ผู้ใดมักเผ็ดก็กัด หมักพริกลงไปนำ มาเด้อครับมาเด้อข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวคุยนี่โอ้เข้าท่าอยู่เด้ครับ เมนูนี้ก็ได้ อาหารอีสานบ้านเฮามันมีแต่ เมนูแซ่บๆเด้ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิพร้อมกินแล้วล่ะครับผักผมบ่ได้เอาจนเปื่อยครับเด้ผมยุบๆแหน่จักหน่อยนำเลยเด้ผมผัก เปื่อยหลายมันบ่แซ่บครับมันต้องยำกรุบๆจักหน่อยจั่งแซ่บ โอ้หอมห่วยๆมาเด้อครับเด้อมากินอ่อมไก่แกงไก่นำกันเด้อมื้อ ผมจะซิมเลยเด้ครับบัดนี้ ว่าไก่ก็สุกแล้วไหมครับ บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มครับบัดนี้ นัวพอดี หอมพร้อม มาเด้อครับมาเด้อ นี่แหละครับเป็นตาแซ่บบ่ครับ มา สดร้อนๆนำกันครับบัดนี้ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆคุยโลด มามามาครับบัดนี้